ประธานสภาที่เคารพ ผมนายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยวันนี้ผมขอร่วมอภิปราย ร่างพรบการขนส่งทาง ราง จากทั้งคณะรัฐมนตรี จากทั้งท่านมนพรแล้วก็ท่านสุรเชษฐ์นะครับ ท่านประธานครับผมจะแบ่งการพูดเป็น2-3ช่วงนะครับคือเรื่องหลักการและที่ผ่านมาในอดีตและปัจจุบันแล้วก็เรื่องพรบแล้วก็เรื่องข้อเสนอ ท่านประธานครับ ท่านยิ่งลักษณ์นะเขียนยุทธศาสตร์การสร้างความสามารถในการแข่งขันโดยมีจุดมุ่งหมายพัฒนาอุตสาหกรรมและพัฒนาระบบขนส่งและโลจิสติกส์ เชื่อมโยง เครือข่ายคมนาคมครอบคลุมทั้งประเทศเชื่อมระหว่างรางและระบบอื่นรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเป็นภูมิภาคของประเทศให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนสะดวกรวดเร็วและประหยัดและปลอดภัย เห็นไหมครับคล้ายๆกันเลยกับว่าที่เราเสนอในร่างปัจจุบันนี้นะครับหลักการเหมือนกัน ท่านประธานครับ สมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ได้มีร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาทซึ่งเขาเรียกว่าร่างพรบ2ล้านล้านบาทเนี่ยเพื่อให้ กระทรวงการคลังกู้เงินมาใช้ในการทำระบบโลจิสติกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่รถไฟในกทมรถไฟฟ้าแล้วก็ยังมีโครงสร้างคมนาคมพื้นฐานด้านการขนส่ง ทางรางควบคู่กับถนนต่างๆไม่ว่าเป็นถนนใหญ่ถนนเล็กนะครับเป็นเครือข่ายไปถึง เขาเรียกว่า ท่าเรือนะครับ แต่ น้ำท่วมก็เลยมายื่นเมื่อกันยา 26 กันยา 2566 มีการเปิดการสร้าง ที่นิทรรศการสร้างอนาคตไทย 2020 ก็คือปี 2563 ซึ่งไปทำใน 12 จังหวัด โดยมีท่านกิติรัตน์ ณ นคร ท่านชัชชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นแกนกลางนะครับ ได้รับความสนใจจากประเทศจากประชาชน เป็นอย่างดีนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ ท่านบอกว่าอีก7 ปีข้างหน้าเราจะมีรถไฟระบบรางและยังมีถนนเชื่อมโยงขนส่งสินค้าเกษตรเพิ่มรายได้ให้ท้องถิ่นท่องเที่ยวเมืองสู่เมืองกระจายความเจริญมีศูนย์กลางของแต่ละภูมิภาคเชื่อมโยงให้คนในครอบครัวได้ใกล้ชิดกัน เห็นไหมครับ ถ้าพรบนี้ไม่ถูกยุติลงตอนนี้เรามีที่เราพูดกันนี่เรียบร้อยหมดแล้วครับเป็นการเสียโอกาสเพราะว่ามีการไปสร้างวาทกรรมว่าสร้างหนี้มากใช้ชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่หมด เพราะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าพรบ2ล้านล้านนี่นะครับไม่เป็นกรณีเร่งด่วน แล้วก็มีวลีเด็ดของตุลาการท่านหนึ่งนะครับบอกว่ารถไฟความเร็วสูงยังไม่จำเป็นกับประเทศไทยควรให้ถนนลูกรังหมดไปก่อนครับ ท่านประธานครับเวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้2024อนาคตของเราก็เหมือนเดิมแล้วก็สเปะสปะนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าไร้ ความชัดเจนไร้การควบคุมเสียโอกาส ระหว่างนี้กับอนาคตเป็นยังไงครับ ใช้เงินมากก็จริงแต่เรา เป็นหนี้แล้วก็ มีโอกาสดีขึ้นอันนี้ครับเป็นเหตุผลที่ว่า ถ้าเรา ทำระบบรางตั้งแต่แรกโลจิสติกให้ดีขึ้นมันก็จะ ไปข้างหน้าได้ ท่านประธานครับก็มาสู่เรื่องที่สองนะครับเมื่อกี้เป็นอดีตกับหลักการนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราพิจารณาร่างพรบระบบรางซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรามีรถไฟตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะครับพร้อมๆกับญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นเขาพัฒนาไปเยอะ แต่เมืองไทยก็ยังปอแปะปอแปะอยู่นะครับ ถ้าอยากดูรถไฟเก่าๆก็มาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ท่านประธานครับวัตถุประสงค์ของพรบเหล่านี้นะครับมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คืออยากจะให้เกิดความชัดเจนในเรื่อง นโยบายเรียกว่า policy advisor เนี่ยนะครับ อันที่สองต้องมีการกำกับดูแลเรียกว่า regulator นี่ครับให้เกิดความชัดเจนปลอดภัยการบำรุงซ่อมแซมการประกอบการโครงสร้างอัตราค่าบริการที่เป็นธรรมการประกันความเสียหายการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการซึ่งต้องมีมาตรฐานความสะอาดและตรงเวลา ท่านประธานครับสิ่งเหล่านี้สมาชิกได้ พูดไปกันหมดแล้วครับ ท่านประธานครับ ตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธเลยว่าเรื่องรางเป็นเรื่องสำคัญ ผมมาขึ้นรถ BTS ครั้งแรกเนี่ยนะครับผมอยู่ขอนแก่นนะครับ ก็มาขึ้นรถที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มาเจอกับอาจารย์ที่เป็นแพทย์อยู่ศิริราช ผมก็ถามว่าอาจารย์มาดูอะไรครับมาทำอะไรเขาว่าจะมาดูรถไฟฟ้าเราเป็นยังไงผมก็จะมาดูรถไฟฟ้าก็เลยชวนขึ้นไป BTS เป็นครั้งแรก จะเอารถลงใต้ดินก็บอกว่าน้ำจะท่วมเดี๋ยวไม่ได้เห็นไหมครับท่านประธานครับวันนี้ไม่มีใคร question นะครับไม่มีใครข้องใจอีกแล้วว่า ระบบรางเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าประหยัดและปลอดภัยแต่การลงทุนสูงท่านประธานครับ กฎหมายที่ผ่านมาเนี่ยมันมี ซับซ้อนกันมีหลายหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องคือการรถไฟแห่งประเทศไทยการขนส่งมวลชนรวมทั้งอปท.ด้วยเพราะฉะนั้นในพรบนี้นะครับผมเห็นด้วยนะครับ ว่าที่เขาแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับของรัฐบาลก็มี165มาตรา165มาตราของท่านมณพร145ของพรรค ประชาชนก็ประมาณเท่ากันกับรัฐบาลนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีผมเลยมีข้อเสนอในหมวดที่3นะคืออนาคตของเราเนี่ยนะครับ ผมเป็นห่วงที่ว่า คณะกรรมการนโยบายการขนส่งเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นครับที่จะเป็นคนที่ควบคุมกำหนดอะไรต่างๆการที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยดีแล้วนะครับเพราะว่าท่านมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีที่ มอบหมายนี่มาเป็นประธานจะได้ดูแล เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีเยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรเห็นต่างได้นะครับ อีกอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองนะครับ ผมเป็นห่วงขอ เสนอนะครับคือความปลอดภัยนะครับเมื่อที่ผ่านมานี่เราก็เห็นว่ามีรถบัส เผาถูกไฟเผานะครับเพราะฉะนั้นนายทะเบียนต่างๆนะครับในของท่านมณพรนี่ตัด เห็นสั้นๆนะครับในมาตราที่97คือต้องมีการตรวจสอบทดสอบบำรุงปกป้อง สิ่งที่ปกป้องให้มีสภาพปลอดภัยในการใช้งานหรืออาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่ต้องทำจริงจังนะครับ อันถัดไปนะครับ การที่จะปฏิรูปรถไฟนี่เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดทุนของรถไฟนะครับก็มีการศึกษาในยุโรปและหลายๆที่นะครับเขามีการให้มีการ แข่งขันกัน เพิ่มโอกาสให้ประชาชนมาใช้เยอะแล้วการบริการก็จะดีขึ้นก็สามารถที่จะแก้ไขการขาดทุนได้ นะครับ อัน ที่4นะครับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะมีบทบาทในการกำหนดในจังหวัดตัวเองผมอยู่ขอนแก่นนะครับเห็นที่กรุงเทพเนี่ย ทางกทมก็มีการสร้างรถไฟ BTS ซึ่งก็ซ้ำซ้อนกับของรัฐบาลเนี่ยนะครับ แล้วขอนแก่นก็มีโครงการที่จะสร้างรถไฟรางเบา จนป่านนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยผมยังเห็นเมืองใหญ่ๆไม่ว่าเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นโคราชอุดรอุบลแม้กระทั่งทางใต้นะครับ ให้มีรถไฟพวกนี้ด้วยแต่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นผมขอสนับสนุนทุกร่างนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ กรรมาธิการที่จะไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศมากที่สุดครับขอบคุณครับ